Diamond DA42 Twin Star เป็นเครื่องบินสองเครื่องยนต์แบบเบา ที่ผลิตโดยบริษัท Diamond Aircraft Industry จากประเทศออสเตรียเครื่องบินรุ่นนี้ได้รับความนิยมในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงกองทัพอากาศไทย RTAF ที่ใช้เพื่อการฝึกนักบินและปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเบา Light Surveillance Mission เนื่องจากมีสมรรถนะที่ดีความปลอดภัยสูงและค่าใช้จ่ายในการใช้งานต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นอื่นในประเภทเดียวกัน DA42 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Austro Engine AE300 จำนวน 2 เครื่องซึ่งประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์สามารถใช้น้ำมันเชื้อเพลิง Jet A1 ได้ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ DA42 ยังมีระบบนำร่อง Garmin G1000 Glass Cockpit ที่ทันสมัยช่วยให้การบินมีความแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น กองทัพอากาศไทยนำเครื่องบินรุ่นนี้มาใช้ในบทบาทการฝึกนักบินขั้นสูงและการสังเกตการณ์ทางอากาศ โดยเฉพาะในภารกิจตรวจสอบพื้นที่ การลาดตระเวนชายแดน และภารกิจค้นหาและช่วยเหลือ SAR จุดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้คือโครงสร้างที่ทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา แต่มีความแข็งแรงสูงทำให้สามารถบินได้อย่างมั่นคงและทนทานในทุกสภาพอากาศ ภายในห้องนักบินออกแบบให้มีความสะดวกสบาย มองเห็นทัศนวิสัยกว้างและมีระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายนักบินฝึกสามารถเรียนรู้ระบบการบินสมัยใหม่ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ DA42 เป็นเครื่องมือสำคัญในการเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นบินเครื่องบินขับไล่จริง เช่นกริเพนหรือ F-16 ของกองทัพอากาศไทย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยการประหยัดพลังงานและการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยาก Diamond DA42 Twin Star จึงเป็นเครื่องบินที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับภารกิจฝึกบิน การลาดตระเวนและการสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารของประเทศไทยในยุค